สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม VOG สุดพร้อมเป็นตัวเกม Speed ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้อาจจะมีฝนตกน้ำท่วมบ้างยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยดีนะครับ และในณตอนนี้เราก็มาในของตัวกิจกรรมเปิด 40 ครั้งการันตีรถครับ A 1 คัน เพราะงั้นวันนี้ผมจะมาทำการเปิดนะ เนื่องจากหลายๆคนหรือว่าน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านอาจจะได้ไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใครได้คันไหนนะครับว่าเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันว่าผมได้คันนี้ยังไงนี้อันนี้นะชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกันเลยนะครับ ในณตอนนี้ผมเหลืออยู่แค่ 3 คันเท่านั้นนะครับ ที่ ผมจะลุ้นดูว่าผมจะได้คันไหน 1 2 3 เนี่ย ผมอยากจะได้คันที่ 2 ครับ หรือคันที่ 1 นะ 2 คันนี้นะครับ ก็รอดูว่าผมจะได้คันไหน เพราะงั้นเรามาทำการคลิกเพื่อทำการเปิดเลยนะครับ เหลือ 3 ครั้ง เหลือ 2 ครั้ง เหลือ 1 ครั้ง ลุย จบโอ้ yes โอ้ two two one two one ได้คันที่ 2 ครับ yeah คันที่ผมต้องการเลยนะฮะ ถึงจะไม่ได้คันที่ 1 แต่ก็ได้คันที่ 2 อ่ะ ดีนะ คันที่ 3 มันไม่ดี ผมไม่อยากได้ครับ ไม่ได้ โอ้ย คันนี้เลยครับผมถือว่าเป็นรถคัพ A ที่ยังมีการเอามาแข่งขันในของเอเชียนคัพนะครับ ปีนี้นะครับ นะ 2024 นะครับ ก็ยังมีการเอามาแข่งขันนะ ก็ยังเป็นรถที่เล่นได้ดีอยู่ในณปัจจุบันนี้สำหรับ ด่านทางเล่นสปีดนะครับ แล้วทุกท่านล่ะ ได้ในของรถอะไรก็คอมเมนต์บอกชื่อรถเลยนะ ผมได้รถ Sky Dealing Taoti นะครับ และในณตอนนี้นะครับก็มีในของตัวกิจกรรมมาใหม่แล้วนะครับสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้และยังไม่ทราบในของตัวกิจกรรมหลาย ๆ อย่างเนาะวันนี้เราก็จะมาทำการอธิบายในของตัวกิจกรรมมาแล้วกันนะครับ ในของกิจกรรมในการ ใช้ในของตัวชิปซอนะครับนะทำการซื้อเนี่ยซึ่งเราก็กดไปตรงที่ตัวบวกชิปซอ14 อันนี้ครับมันก็จะมีภารกิจให้เราทำนะภารกิจง่าย ๆ ครับผม เล่นตามปกติความคืบหน้ารายสัปดาห์ก็คือภารกิจรายวันแค่นั้นแหละครับรับไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะได้อันไหนเราก็ทำการปรับเปลี่ยนเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็รอดูว่ามีอันไหนที่เราต้องการมากนะฮะถ้าเราอยากได้หรือมีอันที่เราต้องการเราก็ทำการ ซื้อเข้าไปได้เลย หรือว่าเราจะทำการซื้อตัวชิปซอก็ได้นะครับ ก็ทำการซื้อเข้าไป สูงสุดอยู่ที่ 150 ชิ้นใช้คูปองอยู่ที่ 15,000 คูปองนะครับ หรือถ้าเราอยากจะล็อกในของ ของเราก็สามารถทำการล็อกได้เช่นกันนะครับของตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมในการแจกสัตว์เลี้ยงนะก็จะมีสัตว์เลี้ยงอยู่2ตัวนะครับเห็นปะสัตว์เลี้ยงส้มแล้วก็สัตว์เลี้ยงหัวมันมั้งมีอยู่2ตัวนี้นะครับ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักน่ารักนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ก็อย่าลืมทำ quest ด้วยละกันเนาะมันไม่ได้ยากนะครับ quest ก็จะการเข้าไปยืนโซนนะครับแล้วก็ใช้คูปอง login แล้วก็เล่นให้เข้าเส้นชัยแค่นั้นแหละครับเล่นตลอดนะ ระยะเวลากิจกรรมเหลืออยู่9วันนะสำหรับใครที่อยากจะได้ก็อย่าลืมมาทำ quest ด้วยละกันนะครับ ในของสัตว์เลี้ยง2ตัวนี้นะมาตรงนี้ครับมาตรงนี้อย่าเพิ่งไปตอนนี้มันมีในของแพ็คสุขุนสปรายอีโมจิสุดเท่ เห็นปะนี่ อย่าได้ไหมซึ่งมันต้องเติมนะครับอยู่ที่10 บาทนะใครอยากได้ก็อย่าลืมเติมแล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเติมก่อนเลยนะทุกคนทำการซื้อแล้วนะครับให้เราไปตรงที่จดหมายนะตรงลูกคนนะครับหรือว่าตรงเพื่อนๆนั่นแหละแล้วมันมาตรงที่จดหมายนะครับนี่ไงก็จะเห็นกล่องที่เราทำการเติมตะกี้เลยใช้แล้วก็ทำการเปิดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็รับแล้วก็ทำการใช้ทันทีหรือว่าเปิดเข้าไปได้เลยนะ นี่แหละครับเราก็สามารถไปทำการใส่เข้าไปแหละตรงที่การแต่งตัวนี่ทรงผมนะมาตรงที่ทรงผมนะครับดูหน้าผมสักก่อน หน้านี้แหละมันผิวครับ เดี๋ยวเราไปเล่นในของรถ Sky Devouring Taoti ให้ทุกคนดูกันเลยนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นเราก็ไปดูกันในของการปรับแต่งกันก่อนว่ารถคันนี้ปรับแต่งไปทางด้านสายไหนกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็มาในของตัวเครื่องก็อัพไปทางด้านขวานะครับ ส่วนล้อนะครับก็ทางด้านซ้ายสุดเลยนะครับ เชื้อเพลิงสายเดียวนะครับเทโบสายซ้ายสุดเลยนะครับ M Tank ก็สายซ้ายสุดเช่นกันนะครับ ขวาซ้าย แล้วก็มีสายเดียวแล้วก็ซ้ายซ้ายครับผม ขวาซ้ายซ้ายนั่นเองนะครับ แต่ในณตอนนี้นะครับในของตัวรถSky Devouring นะฮะ Taoti นี้ก็มีการ เอาเวทลดให้เพิ่มความแรงขึ้นด้วยเช่นกันก็คือมาทำการอัพลดให้แรงขึ้นนะครับ ตรงนี้เอาเวทนะฮะ นี่ครับเรียบร้อยครับผมปื๊ด รถของเราก็จะเพิ่มความแรงขึ้นนะครับ 0.6 นะฮะ 0.2 0.8 0.8 0.3 อะไรอย่างนี้นะครับความเร็วพื้นฐานความเร็ว mini boost ในตัว power mini boost power แล้วก็สะสม M Tank นั่นเอง เดี๋ยวเราไปทำการเล่นให้ทุกคนดูกันเลย จริงๆในของตัวรถคันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับและสำหรับใครที่ อยากจะรู้ว่ารถคันนี้เป็นยังไงดีขนาดไหนนะก็สามารถไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับ และตอนนี้ก็ขอเล่นให้ทุกคนดูก่อนเลยแล้วกัน รถเก่าเราจะกลับมาลังวงการอีกครั้งหนึ่ง อือหือ ลืมครับลืมแต่ก็ยังที่หนึ่งนะ มันเป็นรถสำหรับทางเล่น speed นะครับ ไอ้พวกด่านที่มันมีทางเล่นความเร็วเนี่ย เหมาะกับคันนี้เลยนะครับ สำหรับสายฟรี ที่ปุ่ม4เอ้ยที่เปิด40ครั้ง แล้วได้คันนี้นะ ก็หวังว่าจะมีคนได้บ้างเหมือนแบบผมนะครับ ขออวยหน่อยครับ <laughs> นานๆที่จะเปิดได้คันที่แบบเราต้องการนะ เมื่อก่อนคันนี้ผมกะจะเติมเอานะเนี่ย แต่ไม่ต้องเติมไง เปิด40ครั้งจากกิจกรรมแจกฟรีก็ได้เฉยเลยอ่ะ ใครอยากจะได้ก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมเปิดฟรี40ครั้งแล้วก็จะได้การันตีรถครับA 1คันนะครับ ดีหรือไม่ดีก็ลุ้นเราเอาเองละกันว่าดวงเรามันมาหรือเปล่า แต่ดวงผมอ่ะมันมานะ ดวงผมอ่ะมันมา ก็เลยขอขิงหน่อยครับน้องๆ ลงแบบเทพๆนี่ไง <laughs> พูดได้คำเดียวว่า หลัด รถผมรถฟรีครับ ผมใส่ฟรีครับแต่ดวงดีอะครับ รถคันนี้เราเหยียบแท่ง speed เราจะได้ไนโตรนะน้องๆนี่เห็นปะ แต่มันมีจำนวนจำกัดนะครับ น่าจะเหยียบ speed เหยียบแท่ง speed ได้ประมาณ6ครั้งนะจำไม่ค่อยได้ละ เหยียบแท่ง speed แล้วแบบมันแรงเลยไง นี่อย่างฟิวไอ้หนุ่ม ไหนเอามาจากไหนโอ้โหกันเลี้ยวนี่อย่างฟิวอ่ะ ฟิวเวอร์ นี่อย่างฟิว นี่อย่างแท่ง speed แล้วรถแรงครับผม แซงทางตรงเลยไม่ใช่ครับ แซงทางเร่ง speed ครับ ให้เด็กมันดู ว่ารถเราอะแรง ก็ขอเอารถที่ผมเพิ่งเปิดได้นะครับ40ครั้งก็งัดกับบอร์ดแล้วไง บอร์ดมันโหด บอร์ดมันตึง โอ้ยชนอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยพลาดพลาด สนามนี้บอร์ดมันตึง บอร์ดมันตึง ทางเร่ง speed รถเรามันแรง เออ มาดิมาดิ เล่นกับคนไปเล่นแล้วตอนเนี้ยแข่งกับบอลละ โอ้อย่าถ้า speed ปุ๊บได้ nitro เลยสวย โอ้ยบอลมันโหด โอ้ย สู้บอลไม่ไหวแล้วตอนนี้ โอ้ย กาเกินเรา มาดิมาดิมาดิ เราต้องชนะบอทเราต้องชนะบอท ถ้าบอทนี่ขายหน้าเลยนะ โอ้ย เกือบแพ้บอท ไม่อยากจะเชื่อ โอ้ยบอทมันโหดจัด สำหรับวันนี้เราก็มาทำการเปิดกิจกรรมการันตีสุ่ม40 ครั้งและได้รถขับ A ซึ่งผมก็ได้ในของรถ Sky Devouring Tauti เป็นรถที่แบบดีนะครับสำหรับทางเล่น speed นะครับเนาะก็ได้เลยคันนี้นะครับแต่ใครที่ได้คันไหนหรือว่าทุกคนได้คันอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยละกันว่าผมได้คันไหนยังไงกันบ้างนะครับวันนี้ผมก็มาเล่นให้ทุกคนดูแล้วก็มาทำการอัปเดตนะข่าวสารต่างๆในของตัวกิจกรรม Speed ก็จบเพียงเท่านี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากด้วยละกันนะครับบ๊ายบาย